มาจากบ้านแม่เลยนะแล้วเราก็จะไปส่งจะไปส่งลูกสาวไปบ้านเพื่อนเขาคืออะไรนะเออฮะ ไม่เป็นไรสีขาวสีขาวที่นู่นสีอะไร In the front of you สีอะไร What this color What that color Jeep in the front of us what color Red สีอะไรสีแดงสีแดงโอเคโอ้ยจำได้เอนี่สีอะไรสีอะไรนี่ ขาวที่ไหนล่ะสีดำสีเขียวขาวเขียว you know สีดำมมินเอออ่าบราวอีสสีเทาเทาไม่ใช่ขาวเทาเทาเตาสีเตาสีฟ้าสีฟ้าสามีไทยวรเออไทยไทยเอ็กเซนแอนด์ลาวเอ็กเซนวอท เอ็กเซนอยู่ไลท์ม loud ร o ฮะดีกว่าพูดถนัดกว่าอันนี้ก็แถวแถวบ้านสาวจันเลยนะแถวเลยนะคะแถวเลยนะแถวเลยใกล้ๆเลยนะจะพาลูกสาวไปหาเพื่อนเขาค่ะเขาไปป่าไปดงนั่นแหละเนี่ยแต่มันเป็นฟาร์มค่ะเท็กซัสเราจะเป็นฟาร์มไซส่วนใหญ่เนาะ

ขับรถง่ายมากนะคะคนไหนคนไหนที่ททขับรถไม่เป็นนะมันจะง่ายเมืองนอกขับรถง่ายที่สุด <c oughs> เพราะว่าทุกคนจะขับตามเลมิตแล้วก็ระวังมากๆแล้วก็เห็นไหมการทิ้งช่วงระยะทางรถเขา <c oughs> เขาจะไม่จี้ตูดกันนะคะเขาจะไม่จี้ตูดกัน ูกสาวเขาจะมาเป็นบ้านส่วนตัวนะคะสาวจันก็ยังไม่เคยไปแต่สามีบอกว่าสาวจันผ่านบ้านเขาตลอดนะคะดูนะคะบ้านคนเขาติ้งช่วงระยะไกลมากบ้านขึ้นใหม่ He's gone and that he's texting in that group chat. And he's like, gone. He just plays uh, in the dark. Oh, yeah. <laughs> I don't like, know anybody else who does that. I'm just so live in the dark. <laughs> what? <laughs> I have you really, really, huh? Your room can either be really cool or really scary. <laughs> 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 <Like> <laughs> I'm a bit in there and it's just like, <laughs> <friend>. <laughs> <laughs> <And> I'm like, <laughs> <laughs> <and> I'm slowly <laughs> back out. Yeah, I don't like ถ้านาถ้าเป็นหลุมเป็นดอยที่มีน้ําอยู่ในในหลุมเยอะแต่เราจะมีความรู้สึกว่าหลุมนั้นน่ะมันจะลึกเนาะมีความรู้สึกนะแต่แต่แฟนสาวจันไม่สนค่ะขี่ไปอย่างเดียว วันนี้เราขับแค่แค่สี่สิบเมืองไทยก็ประมาณห้าสิบนะขับห้าสิบกันไปค่ัวันนี้เด็กๆทุกคนยินดีให้ถ่ายวิดีโอนะ Oh, one day. Just to be anymore I have PSA, watch. <laughs> Not with this filter. Filter đẹp. สวยไง filter đẹp. ไงเค้าก็ใช้ Mama, I don't even need it. I need it. No, my know. phone. Then I need it. Yeah. But you want to pretend. Yes, baby. So you gotta be real. I want to pretend. Yeah, I want, yeah. To, want, want to show people real. มีแค่เรียลค่ะ. Mm -hmm. you know? <laughs> what? because what if you make you mom, what if you make america okay. like so amazing so I turn up to people, natural okay that like when people's just not as amazing as they are in real it seems okay okay you got to show them the real hard Mojo okay. like, a better, <laughs> like a light mode okay like I'm going to job เดี๋ยว turn to be natural picture ค่ะ everyone wants to be natural friends. picture, be natural picture. Yeah. <laughs> with my phone i do it <laughs> โทรศัพท์เราก็จะให้เราทํายังไงสวยๆแล้วก็อยากทำใช่ไหมเราซื้อมาทําไมแพงๆใช่ไหมออช่วงนี้ีหมอยากให้แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติที่สุดนนน่นาบอกว่ามีถ้าคนเจอตัวจริงก็จะตกใจ It's just the race That's what, but the is made the house is up here. Huh? Right, right past that stone I do if you want to find Oh, our our address I is... don't <laughs> <laughs> like, I don't know. Uh -huh. Pack this one. Because sometimes uh -huh. Kara watches mom ไปแล้วบ oh, ๊ายบายไปทางใดล่ะทางใดแล้วอะไปแล้วโอเคไปเรากลับบ้านบ้านเขาเป็นทนายความด้วยค่ะบ้านเพื่อลูกสาวเออ แล้วก็เป็นทนายความประจำตัวของแม่สามีของสาวจันด้วยเห็นไหมแม่เขาเป็นทนายความเราก็ออกแล้วนะคะออกจากบ้านแล้วไปไหนต่อ <c oughs> รอค่ะรอเป็ดหมาโจ มีเฮอรีมาแล้วถ้ารถจอดนะ<ป>ก็จะบอกไปไป,ไปมาบ้านสาจัดเนี่ยค่ะบ้านเขาเป็นสำนักข้ารายความป้ายกลับบ้านไปทางนี้ก็ไปได้ค่ะบ้านทางนี้ก็ไปได้ได้หมดเลย น่าเที่ยวไหมวันนี้ฝนตกมันแฉะมันก็เลยดูไม่น่าเที่ยวมันก็เลยดูแบบว่าเออแสงแสงอาทิตย์ไม่ส่องลงมาเนาะมันก็เป็นมืดมืดถึมถงไงไม่รู้เนาะลูกชายคนเดียวกับมามจโจไปไหนนั่งเรียบร้อยแล้วะมโจโจ เย็นนี้ก็จะไปเล่นโบลิ่งต่อเสาจันก็จะไปเล่นโบลิ่งต่อวันนี้รู้ว่าเสาจันจะอัดวิดีโอได้หรือเปล่าเนาะโบวลิ่งวันนี้วันหยุดค่ะสาจันก็จะนอนพักผ่อนด้วยแล้วก็ไปเล่นโบลิ่งด้วยทำอะไรแบบสบ,สบายๆจะไม่ทำงานบ้านวันนี้กะว่าจะไม่ทำงานบ้านนะ าหไ,ไปดูบ้านขึ้นเยอะแยะเลยนี่ก็บ,บ้านนะเฮาส์เนาะเรื่อย <laughs> ไม่รู้นะ้ำจะท่วมหรือเปล่าเนาะ้องดิงฟลอตดิงลาสธรรมเราเฮีย นี่ค่ะทางเข้าป่าเข้าดงแถวนี้เป็นบ้านช่องกันหมดแล้วเมื่อก่อนเป็นป่าเยอะกว่านี้ค่ะเจอกันวิดีโอหน้านะจ๊ะทุกคนคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจอกันวิดีโอหน้าจ้าเจอกันค่ะ